วันนี้นะคะมีนักวิเคราะห์ดังจากประเทศอังกฤษค่ะ ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญจบจากคณะเศรษฐศาสตร์และรัฐศาสตร์แห่งมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ได้ออกมาวิเคราะห์ถึงรายได้หลักของประเทศกัมพูชาค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนี้นะกัมพูชากำลังเป็นประเทศที่ได้รับการจับตามองจากทั่วโลก โดยเขาได้เปิดเผยค่ะ บอกว่ากัมพูชานั้นขึ้นแท่นเป็นศูนย์กลางฉ้อโกงระดับโลก ซึ่งมีรายได้สแกมนั้นสูงกว่าอุตสาหกรรมหลักของประเทศซะอีกค่ะ มูลค่าก็ปาเข้าไป 4 แสนล้านจนถึง 6 แสนล้านบาทเลยทีเดียว โดยนักวิเคราะห์คนนี้นะคะ เขาได้พูดถึงว่าปกติเนี่ยหากนึกถึงประเทศกัมพูชา คนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงภาพประเทศที่มีนครวัดนครธมอันงดงาม ซึ่งเป็นแหล่งประวัติศาสตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกนะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้หากพูดถึงประเทศกัมพูชา ก็มีการเกิดกรณีอื้อฉาวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจสีเทาหรือแม้แต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตอนนี้เรียกว่าเข้าไปตั้งหลักปักฐานอยู่ในประเทศกัมพูชา จนกลายเป็นแหล่งรายได้มหาศาลของประเทศนี้ โดยมิสเตอร์ซิมส์นะคะได้เขียนเอาไว้ค่ะ บอกว่าตอนนี้กัมพูชาได้กลายเป็นศูนย์กลางธุรกิจสีเทาและคอลเซ็นเตอร์ที่เฟื่องฟูอย่างน่าตกใจเป็นอย่างยิ่ง มีผู้ที่ขับเคลื่อนที่สำคัญ นั่นก็คือกลุ่มคนจีนทำให้มีมูลค่ารายได้ผิดกฎหมายแซงหน้าอุตสาหกรรมหลักของประเทศไปแล้ว ซึ่งหากปล่อยเอาไว้โดยที่ไม่มีการจัดการอะไรเลย อาจจะเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่จะล้มได้ ซึ่งเขาบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยกัมพูชาถือว่าเป็นประเทศที่กลายเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจการหลอกลวงที่กำลังขยายตัวไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกิจกรรมที่คุกคามเสถียรภาพทั้งทางด้านการเมืองและทางด้านเศรษฐกิจที่มีผลกระทบในระดับโลก ซึ่งเหมือนกับว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นกำลังถูกเพิกเฉยจากรัฐ และนอกจากนี้คุณซิมส์ยังได้ออกมาเตือนด้วยนะคะบอกว่าอุตสาหกรรมไซเบอร์นั้นมีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ โดยเฉพาะในภูมิภาคอาเซียน นอกจากพูดถึงประเทศกัมพูชาแล้ว ในรายงานยังได้เปิดเผยอีกค่ะ ว่ายังมีอีกประเทศที่กำลังได้รับการจับตามอง นั่นก็คือสปป.ลาวและเมียนมาซึ่งมีเศรษฐกิจในภาคการหลอกลวงที่เติบโตสูงมากเช่นกัน แต่ว่าก็ยังเติบโตน้อยกว่าประเทศกัมพูชา โดยมิสเตอร์ซิมส์ได้ตีพิมพ์ในวารสาร Humanity Research Consultancy บอกว่ามีการประเมินออกมาที่น่าตกใจมากๆ จากองค์การสหประชาชาติ โดยมีหน่วยงาน UNODC ได้เปิดเผยรายงานเมื่อเดือนที่ผ่านมาค่ะ บอกว่าตอนนี้ได้มีความกังวลอย่างยิ่งต่ออัตราการเติบโตแบบก้าวกระโดดที่มีรากฐานมาจากอาเซียน ซึ่งมีการขยายขอบเขตไปยังแอฟริกาและอเมริกาใต้ ตะวันออกกลาง เอเชียใต้ รวมถึงแปซิฟิก โดยกิจกรรมที่เกิดขึ้นนั้นได้ดึงดูดคนหนุ่มสาวมากกว่า 60 ประเทศทั่วโลกเข้าไปทำงานที่ประเทศกัมพูชา ซึ่งพวกเขาเหล่านั้นส่วนใหญ่มีความสามารถ แต่ว่าขาดโอกาสในการทำงาน ทำให้หลายๆคนต้องตกเป็นเหยื่อ ผ่านข้อเสนอการจ้างงานที่ดูน่าเชื่อถือ แต่แท้จริงแล้วเป็นการหลอกลวง หลายๆคนอาจจะคิดว่าเป็นการทำงานที่สมัครใจ แต่ว่าหลายๆคนต้องพบกับสิ่งที่ตัวเองนั้นไม่ได้คาดหวัง โดยปัจจุบันนี้นะได้มีงานวิจัยของมิสเตอร์ซิมส์บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคแม่โขง นั่นก็คืออาชญากรรมไซเบอร์ โดยมีรายได้คิดเป็น 40-60% ของ GDP กลุ่มประเทศที่มีเครือข่ายขนาดใหญ่ ซึ่งได้เงินจากผู้คนทั่วโลกไปแล้วมากกว่า 1.6 ถึง 2.4 ล้านล้านบาทในแต่ละปีเลยทีเดียวค่ะ โดยมิสเตอร์ซิมส์ตอนนี้ได้เป็นนักวิจัยรับเชิญของศูนย์เอเชียประจำมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด เขาได้เปิดเผยเลยนะคะ บอกว่าการค้นพบนี้ได้อ้างอิงจากการวิจัยเอกสารอย่างละเอียด และมีการสัมภาษณ์กลุ่มของนักข่าว นักการทูต นักวิเคราะห์ รวมถึงหลายๆคนที่เคยเข้าไปทำงานร่วมกับแก๊งอาชญากรรมนี้ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าธุรกิจ scamming ในกัมพูชาเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างผลกำไรมหาศาลที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของกัมพูชาเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่ามีรายได้ทั้งหมดสูงกว่ารายได้จากภาคสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งเดิมนั้นเป็นภาคเศรษฐกิจหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศกัมพูชาซะอีก ซึ่งมีหลายคนมาแสดงความคิดเห็นนะบอกว่าเท่าที่รู้เนี่ยคนที่ไปทำงานที่นั่นส่วนหนึ่งและก็เป็นส่วนใหญ่ด้วยเป็นคนไทยนี่แหละ โดยเฉพาะคนในแถบภาคอีสานเรียกว่าไปทำงานทางฝั่งนู้นเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ไม่ได้มีสามัญสำนึกอะไรเลย เพราะฉะนั้นเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ไม่มีใครที่จะมาเห็นใจหรอกนะ บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าจากผลการวิจัยของนักวิจัยลอนดอนเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วว่าผู้นำของประเทศกัมพูชาเขาสนับสนุนให้เป็นแบบนั้นบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่านี่แหละเข้าใจหรือยังว่าตอนนี้ประเทศกัมพูชาเขารวยแบบเงียบๆอาจจะเหมือนกับจีนในสมัยก่อนก็ได้นะที่เรียกว่าขายของก๊อปจนรวยและหลังจากนั้นค่อยกลายตัวมาเป็นมหาอำนาจสงสัยเนี่ยกัมพูชาจะพยายามทำตามรอยจีนอย่างแน่นอนบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าไม่แปลกใจเลยเรื่องราวแบบนี้คิดดูขนาดผู้นำเขมรยังมาหลอกชาวโลกเลยว่าดินแดนไทยและปราสาทไทยนั้นเป็นของประเทศกัมพูชา บางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าคิดดูละกันขนาดตอนนี้เนี่ยเราคนไทยโทรศัพท์มือถือยังมีโทรมาเรื่อยๆแล้วก็โดยเฉพาะในสื่อโซเชียลเนี่ยเห็นไหมล่ะว่ามีอะไรมาคอมเมนต์บ้างมีแต่พวกนี้ทั้งนั้นเลยทำไมถึงไม่มีใครมาจัดการได้เลยบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่ารู้แล้วก็นี่แหละประเทศลูกพี่เขายังเป็นแบบนั้นเลยตอนนี้เนี่ยคนกัมพูชาก็พยายามจะทำทุกอย่างเอาใจลูกพี่บางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าเราเคยรู้จักคนหนึ่งเป็นคนกัมพูชาภรรยาของเขาเปิดร้านซักรีดส่วนสามีขับแกร็บนิสัยดีมากแต่รู้ไหมเขาบอกเลยว่าเขาไม่ชอบผู้นำของประเทศกัมพูชาเขายกตัวอย่างให้ฟังนะคะบอกว่าถ้าเกิดอยู่ที่กรุงพนมเปญเวลาคนจีนเนี่ยขับรถฝ่าไฟแดงเจ้าหน้าที่จราจรกัมพูชาเนี่ยเขาจะไม่จับเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมคนจีนที่อยู่ในกัมพูชาจะได้สิทธิพิเศษจากรัฐบาลเพราะว่าตอนนี้เนี่ยท่านผู้นำของประเทศเขาได้ประโยชน์จากจีนเทามากมายบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าในเมื่อรู้แบบนี้แล้วยุโรปกับอเมริกาน่าจะมี action อะไรออกมาบ้างยกตัวอย่างอย่างน้อยก็เป็นการตั้งกำแพงภาษีหรือไม่อนาคตอาจจะมีการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าดูเอาละกันตอนนี้เนี่ยที่กัมพูชาหากคนหนุ่มสาวส่วนใหญ่นิยมทำงานเป็น call center กันส่วนพวกคนที่มีอายุแล้วก็ทำงานยังไม่ได้เขาอะจะส่งออกมาขอทานที่เมืองไทยอันนี้คือที่เห็นชัดๆเลยและเพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนเขมรได้ออกมาพูดบอกว่าหากประเทศไทยปิดชายแดนจริงๆคนกัมพูชาไม่เคยจะสนใจเลยยิ่งปิดนานก็ยิ่งมีความสุขกัมพูชาจะมีแต่กำไรแต่คนขาดทุนคือประเทศไทยต่างหากลองปิดสักอาทิตย์หนึ่งรับรองเถอะบริษัทไทยเนี่ยคงจะมีปัญหาแน่ๆเพราะสินค้าทั้งหมดไทยต้องนำเข้าจากเขมรตั้ง 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐส่วนเขมรนำเข้าจากไทยเพียง600ล้านดอลลาร์เท่านั้นซึ่งหมายความว่าการค้ารวมระหว่างไทยกับเขมรประเทศไทยเนี่ยนำเข้ามากกว่าเขมรตั้ง 90% เพราะฉะนั้นยิ่งปิดนานก็ยิ่งดีมีหลายคนมาคอมเมนต์นะบอกว่าเป็นโพสต์จากคนเขมรที่ขำมากที่สุดละขนาดคนเขมรเนี่ยยังบอกเลยว่าสินค้าที่ผลิตเองในกัมพูชาที่ทำได้ก็คือไม้จิ้มฟันนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเป็นสินค้าที่ต้องซื้อจากประเทศไทยล้วนๆบางคอมเมนต์ค่ะบอกว่าถ้าเกิดดูตามจริงส่วนใหญ่เนี่ยสินค้าที่คนเขมรมาขายฝั่งไทยก็คือพวกสินค้าเกษตรนี่แหละส่วนสินค้าที่คนเขมรข้ามมาซื้อฝั่งไทยเยอะๆก็คือพวกมาม่าปลากระป๋องน้ำปลาแชมพูสบู่และที่สำคัญสินค้าที่ผลิตจากกัมพูชาจะส่งออกไปที่ไหนไม่ได้ยุโรปก็แบนส่งไปจีนก็มาตรฐานไม่ถึงส่งไปเวียดนามเขาก็ไม่ซื้อแต่ที่เห็นเยอะๆเนี่ยก็คือหอยขมตากแดดจิ้มพริกเกลือนี่แหละบางคนก็บอกนะบอกว่าโอ้โหตัวเลขที่เอามาโชว์เนี่ยเอาตัวเลขที่ไหนมามโนเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วตกใจจริงๆแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าผลการวิจัย จากนักเศรษฐศาสตร์ประเทศอังกฤษเป็นเรื่องราวที่น่ากังวลมากแค่ไหนและสถานการณ์ชายแดนไทยจะมีทิศทางไปเป็นอย่างไรอย่าลืมมาร่วมกันวิเคราะห์แสดงความคิดเห็นและคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ